วันนี้มาลงสถานีอโศก
ไอเนี้ย
ศูนย์การค้า Terminal Twenty-One วันนี้จะชวนมาเดินในห้าง terminal เขาบอกว่าศูนย์อาหารที่เนี่ย ราคาถูกมาก เหมือนกับตามสตรีทฟู้ดเลย เดี๋ยวเข้าไปดูกันนั่งรถไฟฟ้า มาลงสถานีสายสีเขียวมาลงสถานีอโศก แล้วก็ ลงมาเข้า Terminal Twenty-One ได้เลย ต่างชาติเยอะจริงๆ
ตึกที่ทำงานรัก
ตึกสูงเยอะแยะเลย
เกิดตอนนั้นมาสัมภาษณ์
เข้าศูนย์การค้า terminal เกตสิบ คนเยอะมากเลย มีส่วนลดรองเท้าด้วย เข้ามาดูรองเท้าลดราคาสิ
เปลี่ยนไปถึงครับคู่ละห้าร้อยเก้าสิบ
เออ โอ้โห
ครึ่งของครึ่งของครึ่งไปยังไม่
ถึงแล้ว Terminal Twenty-One Twenty-One Food Court คนเยอะมากเลย เยอะจริงๆ ส่วนใหญ่ก็ต่างชาติทั้งนั้นเลย มากิน อาหารราคาถูก เริ่มต้นด้วยน้ำผลไม้ ยี่สิบห้า
เราจะกินน้ำ
สามสิบ เออ
เราไปแลกบัตรแลกบัตรมากินน้ำแล้วกัน
เออ
กินนะ
อันนี้ ข้าวเหนียวมะม่วง ขนมปัง เก้าบาท ลูกชิ้นไม้ละห้าบาทสิบบาท ข้าวราดแกง คนเยอะมากเลย ข้าวคลุกกะปิ ไอศครีม
สองแก้วหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาทสองแก้ว
ขึ้นไปข้างบนชั้นสี่
สำหรับศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เจ้าของก็คือคุณอนันต์ อัศวโภคิน ก็คือเจ้าของแลนด์แอนด์เฮาส์นี่เองเนี่ย ส่วนจุดประสงค์ที่ทำฟู้ดคอร์ท ขายอาหารราคาถูกเนี่ย ก็เพราะว่า เห็นปัญหาเกี่ยวกับพนักงานออฟฟิศที่ทำงานแถวนั้นเนี่ย ซึ่งเป็นพนักงานที่กินเงินเดือน มาทานอาหารราคาแพงบ่อยๆไม่ได้ จึงมีแนวคิดเนี่ยก็คือสร้างศูนย์อาหารด้วยการสร้างที่นั่งให้สะดวกสบาย แอร์เย็นวิวสวยอาหารอร่อย และที่สำคัญที่สุดก็คือราคาดีคุ้มค่า อิ่มได้แบบสบายกระเป๋า ให้พนักงานออฟฟิศมารับประทานกันได้ทุกวัน ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ให้กับพนักงาน จึงเป็นที่มาของศูนย์การค้าที่มีศูนย์อาหารราคาถูกที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ แล้วที่สำคัญก็คือเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาตินิยมมากิน ซึ่งวันนี้ที่เราไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต่างชาติเยอะจริงๆ มีทั้งญี่ปุ่น มีทั้งจีน มีทั้งเกาหลี แล้วก็ทางฝรั่งทางยุโรปก็เยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่แถวนั้น ซึ่งการเดินทางมากินก็สะดวกสบาย เพราะฉะนั้น ใครมาแถวนี้ก็ลองแวะมาชิมอาหารที่ศูนย์อาหารแห่งนี้กันนะจ๊ะ